ปลากระป๋องปลากระป๋อง
สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันเด็กแห่งชาตินะครับ
ปลากระป๋อง
พาลูกๆหลานๆมาเที่ยวงานวันเด็ก
ปลากระป๋องไม่ได้ครับปลาไม่โดนไม่ได้
ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจากเสียงไม่ค่อยดี เพราะว่าลืมตั้งค่า ของไมค์ ไร้สายไมค์ที่ติดกับโทรศัพท์นะครับ ไม่ได้ตั้งค่าก็เลยเสียงไม่ค่อยจะดี
เป็นยังไงลูก
ก็ขอโทษขออภัยด้วยกับเสียง
แม่พุทธา แม่พุทธอย่างน้อย
ยังไงก็คงไม่เป็นไรนะครับ
กินกันผมใส่ง่ายต้องพูดใช่ไหม
วันนี้เป็นวันเด็กแห่งชาติจัดขึ้นที่อำเภอขุนหาญ
ผมไม่รอผมไม่ได้ ครับผม
นะครับ จังหวัดศรีสะเกษ
อันนี้แปลไปเรื่อยๆนะครับ
จัดทุกปีประจำปี
เดินเข้ามา
ปีนี้จัดประจำปีปี
น้องๆหนูลูกหลานๆผมไปเรื่อยๆครับเรื่อย
68 นะครับ
ต่อไปจะยิบหัวหน้าจะยิบสี่เลย
จะจัดขึ้นทุกปีทุกปีหลังจากโควิดมา
ให้
ก็ปีนี้ก็ จัด
ติดตาม
เหลือปีที่ 2นะครับ
ครับ ส่งไหนเนาะครับนี่ออกโทรทัศน์ครับพ่อ
หลังจากโควิด
ได้ออกได้ออก
ครับขอบคุณกับลูกเลยครับลูกกล้อง
วันนี้ก็จัดเหมือนเดิมครับ วันเด็กแห่งชาติ
คุณยายก็หยิบได้
ส่วนของ
เด็กกำลังหลั่งไหลเข้ามาเยอะ
เรานะคะเทศบาลตำบลขุนหาญวันนี้ก็
วันนี้มีเด็กเยอะมากเลยทีเดียวที่มาในงานวันเด็ก
จะ นะคะขยะ อันตรายไม่ไข่ นะคะและก็สามารถนำขยะนะคะภายในบริเวณงานคนละสองชิ้นนะคะคนละสองชิ้น
เด็กชาย
วันนี้มีการแสดง
คิว
อยู่ที่ ในอำเภอขุนหาญนะครับ การแสดงของเด็กๆและ ตอนนี้คนกำลังมาเยอะ กำลังหลั่งไหลเข้ามา รับของแจกของแถมในวันนี้มีของแจกเด็กเยอะแยะเลยครับ วันนี้รู้สึกว่าลูกหลานได้ไปคนละกระเป๋าไปแล้ว ขนมเยอะแยะวันนี้มีคนมาแจกเยอะ เด็กก็มาเยอะ ใครมีลูกมีหลานก็มานะครับ วันเด็กแห่งชาติจัดอยู่ที่อำเภอขุนหาญ
ไงวะ ได้ยัง เออ ยังเออ ใส่กระเป๋าอะไรไว้
ต้องขอโทษด้วยนะครับ เกี่ยวกับเสียงไม่ค่อยดี เนื่องจากไม่ได้ตั้งค่าไมค์ รับของแจก มีผู้ใหญ่ใจดีวันนี้นำขนมมาแจกเด็กจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับ แจกกันทั้งวันวันนี้ วันนี้วันเสาร์ที่ 11 วันเด็กแห่งชาติ จะจัดกันทุกหมู่บ้านทุกอำเภอทุกจังหวัด ของประเทศไทยนะครับ หนูน้อยรับของขวัญ ขนม ไอศกรีม นี่ก็มาเด็กมายืนรอเรียงแถวกันต่อคิว เพื่อที่จะรับของแจก วันนี้ผมก็มาพาเด็กมาด้วย เด็กอ้วนน้อย ได้เยอะวันนี้ มีแต่ขนมเต็มถุง
ในความเจ๊
นี่ก็ขนม ผู้ใหญ่ ใจดีครับ กำลังแจกเด็กแจกขนม ยืนรอคิวกันนะครับ มีขนมเยอะแยะ ที่จะเอามาแจกในงานวันเด็กแห่งชาติ ยังมีเวลานะครับ พาลูกพาหลานมาครับผม เพิ่งจะเริ่มครับ ตอนนี้เพิ่งจาก 9 โมง 10 โมงแล้วนะครับ คนกำลังมาเยอะ ของก็เริ่มจะแจกกันนะครับ เริ่มแจกกันแล้ว กำลังรอ ยืนเข้าแถวกัน รับของแจก วันนี้แจกทั้งวัน นี่เด็กน้อยคนนี้ขนมเต็มกระเป๋าแล้ว ผู้ใหญ่ต้องช่วยเก็บใส่ให้นะครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยสำหรับเสียงไม่ค่อยจะดีนะครับ เนื่องจากลืมตั้งค่าของไมค์ มีเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานนะครับ มาให้ความสะดวกแก่เด็กๆ และให้ความรู้ กับเด็กที่สนใจ ที่อยาก จะ เรียนรู้ในด้านต่างๆนะครับ แจกอย่างเดียวครับวันนี้แจกอย่างเดียวแจกไม่อั้น
โอเคไหน ตัวเองเอาเดินไป อนุบาล
สำหรับคลิปนี้เราจะใช้วิธีพากย์นะครับ พากย์เสียงลงไปในคลิปพร้อมกับเสียงในฟิล์มไปด้วยนะครับ เพราะว่าเสียงในฟิล์ม มันเสียงไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ
เอา
ก็เลยต้องพากย์เสียงไปด้วย
ตัวอย่างลูกดูตัวอย่างนะ
ก็ต้องขออภัยด้วยครับ
ตาม แค่นี้เองลูก ย่อลงต่ำๆลูก ต่ำๆโอ้ยเกือบได้สี่ครับได้เลยฮะ ได้เลยนะ แบบนี้ไม่ได้นะครับแบบนี้ไม่ได้นะครับมันต้องแบบนี้นะลูกเอาไป
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอโทษขออภัยนะครับ เพราะว่า เสียงในฟิล์มไม่ค่อยจะดีนะครับ ก็ไม่เป็นไร จะพยายามปรับปรุงให้ดีนะครับ ขอบคุณสำหรับ FC ทุกคนและขอบคุณที่รับชม คลิปนี้นะครับ <coughs> สำหรับคลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับ วันเด็กแห่งชาติ ปีนี้ก็ปี 2568 นะครับ <coughs> เป็นวันเด็กแห่งชาตินะครับ วันนี้วันที่ 11 เสาร์ที่ 11 ของ เดือนมกราครับผม ก็ขอบคุณสำหรับชมคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเตือนคลิปต่อไปนะครับ กด Subscribe กดทุกอย่างนะครับ ขอบคุณมากสำหรับทุกๆคนนะครับ คลิป